ในโลกที่วุ่นวายใบนี้ มีบทบาทหนึ่งที่ทั้งสวยงามและหนักหน่วงที่สุด นั่นคือบทบาทของพ่อแม่ เราต่างเฝ้ามองดวงใจดวงน้อยๆที่เติบโตขึ้นในบ้านของเรา พร้อมกับคำถามที่ก้องอยู่ในใจเสมอ เราจะเลี้ยงดูเขาให้เติบใหญ่ไปเป็นคนแบบไหน เราจะมอบอะไรให้เขาเป็นเครื่องนำทางในชีวิต และเมื่อถึงเวลาเราจะมั่นใจได้อย่างไร ว่าเราได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับอนาคตของเขาแล้ว บางครั้งการตัดสินใจของผู้เป็นพ่อแม่ก็ซับซ้อนและเจ็บปวดเสียยิ่งกว่าการบัญชาทัพในสงคราม วันนี้เราจะเดินทางย้อนเวลาเกือบ สองพัน ปี สู่ยุคสมัยที่แผ่นดินจีนลุกเป็นไฟ ยุคแห่งวีรบุรุษ กลยุทธ์ และการช่วงชิงอำนาจ ยุคสามก๊ก เราจะไปเยือนวังของมหาอุปราชผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ที่ถูกขนานนามว่าเป็นทั้งวีรบุรุษ และทรราชในร่างเดียว โจโฉ แต่เราจะไม่ได้ไปในฐานะนักการทหารหรือนักการเมือง เราจะเข้าไปในฐานะผู้เป็นพ่อคนหนึ่ง ที่กำลังเผชิญหน้ากับการตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุด นั่นคือการเลือกผู้สืบทอด โจโฉมีบุตรชายที่เก่งกาจหลายคน แต่มีสองคนที่โดดเด่นราวกับพระอาทิตย์และพระจันทร์ คนหนึ่งคือโจผี บุตรชายคนโต ผู้สุขุมเยือกเย็น มีสายตาของนักปกครอง แฝงเร้นความรู้สึกอยู่ภายใต้ใบหน้าที่เรียบเฉย อีกคนหนึ่งคือโจสิทธิ์ บุตรชายคนที่สาม ผู้เป็นอัจฉริยะด้านบทกวี มีสติปัญญาล้ำเลิศ สามารถร่ายโคลงกลอนได้ราวกับสายน้ำ เป็นที่รักและชื่นชมของทุกคน หากมองเพียงผิวเผิน ใครๆก็คงคิดว่าโจโฉนั้นรัก และโปรดปรานโจสิทธิ์ผู้เปี่ยมเสน่ห์มากกว่า แต่เหตุใดในท้ายที่สุดตำแหน่งรัชทายาทจึงตกเป็นของโจผีผู้เงียบขรึม นี่ไม่ใช่เรื่องราวของการลำเอียง ไม่ใช่ดราม่าในราชสำนัก แต่เป็นบทเรียนจิตวิทยาการเลี้ยงดูบุตรที่ลึกซึ้งที่สุดบทหนึ่งในประวัติศาสตร์ มันคือปรัชญาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการตัดสินใจของโจโฉ การเลือกที่ไม่ได้มาจากความรัก แต่มาจากความเข้าใจในคุณสมบัติที่แท้จริง วันนี้เราจะมาถอดรหัสการตัดสินใจของโจโฉ เพื่อค้นหาบทเรียนที่พ่อคนหนึ่งมอบกับลูก และเพื่อที่เราในฐานะคนในยุคปัจจุบัน จะได้เรียนรู้ที่จะมองเห็น และส่งเสริมคุณสมบัติแห่งผู้นำที่อาจซ่อนอยู่ในตัวลูกหลานของเราเช่นกันค่ะ